ครับ มาถึงเงื่อนร่นเงื่อนร่นนะครับใช้ร่นเชือกที่มี ลักษณะเปราะหรือขาดนะครับเราจะสมมุติว่า เชือกตรงนี้เปราะละกันนะครับ เราจะสมมุติว่าเชือกตรงนี้เปราะ นะ จะเห็นไหมเอ่ย นะครับเชือกตรงนี้เปราะนะครับเราจะเอาเชือกส่วนที่เปราะเนี่ยไว้ตรงกลางนะครับทำเป็นรูปตัว S ขึ้นมาครับ ตัว S นะครับ เชือกส่วนที่เปราะไว้ตรงกลาง หัวทั้งสองข้างทำคล้ายๆกันนะครับ เงื่อนร่นเนี่ยนะก็จับมัน บีบเข้ามานะครับทำเป็นห่วงครับ อย่างนี้นะครับคล้องเข้าไป อีกฝั่งหนึ่งทำคล้ายๆกันครับทำเป็นห่วงเหมือนกัน คล้องเข้าไปนะ ยังไม่จบครับถ้าทางที่ดีนะครับใช้ไม้ ล็อก ล็อกตรงนี้ไว้ก็ดี นะครับหรือ หรือว่าจะประยุกต์เงื่อนบ่วงสายธนูมาใช้ร่วมด้วยก็ได้เดี๋ยวใช้ไม้ล็อกนี้เดี๋ยวทำให้ดู ฟึบ นะอุ้ยอยู่ นี่ไม่ได้โฆษณาปากกาเลยครับ ครับเรียบร้อยครับเงื่อนร่น ร่นเชือก จึ๊บจึ๊บ เงื่อนที่ เชือกที่ช่วงที่เปาะนะครับจะอยู่ตรงกลาง นะครับอยู่ตรงนี้ ครับ